การที่จะเข้ามาท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยก็คือในเรื่องของความเท่าเทียม การเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติ โดยทุกคนจะได้เข้าถึงเหมือนกันหมด
มันคืออะไรเหรอครับ
ก็คือในเรื่องของ อารยสถาปัตย์ทางที่จะให้สำหรับคนพิการ หรือว่าผู้สูงอายุนะครับสามารถใช้รถเข็นหรืออะไรต่างๆ เพื่อขึ้นไปในจุดแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ แผนของกรมอุทยานนะครับคือทุกอุทยานเนี่ยทั่วประเทศจะมีการก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอาคารสิ่งอำนวยความสะดวกห้องน้ำนะครับก็จะต้องมีอารยสถาปัตย์ควบคู่ไปกับสิ่งก่อสร้างเพื่อทุกคนได้เข้าถึง
เราอยากให้นักเที่ยวทุกท่านได้เข้ามามีโอกาสในการสัมผัสกับธรรมชาตินะครับทุกๆจุดที่คิดว่าอยากให้นักท่องเที่ยวเข้าไปได้ เราได้มีการทำเส้นทางนะครับสำหรับให้คนพิการเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงสัมผัสกับธรรมชาติได้นะครับหรือที่เราเรียกว่าอารยสถาปัตย์นะครับ
เพราะทุกชีวิตคือเรื่องเดียวกัน